3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะมีในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้ เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมันใส่หน้าตา น่ารับประทานไหมคะ นะคะ ใส่หน้าตา น่ารับประทานไหมคะ นะ จ้ามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะต่อมานะคะหอมแล้วหอมแล้วนะคะ ต้มหมูลงไปด้วยค่ะนะตอนช่วงที่รอลวกหมี่นะคะนะตอนนี้หมูในกระทะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาขึ้นมานะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมัน จ้ามื้อนี้มื้อกลางวันนะคะวันนี้ก็ทำนะคะเส้นหมี่นะคะหมี่ขาวแห้งเนี่ยทำแบบง่ายๆค่ะนะคะใช้เวลาคลิป เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมัน ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไป นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะปรุงเลยนะคะปรุงเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะ เติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย นะคะ ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไป นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะปรุงเลยนะคะปรุงเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะ เติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย นะคะ เนื้อหมูเยอะหมูเยอะนะคะ ใส่หมูลงไป จ้า ปรุงเลยนะคะปรุงเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะ เติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย นะคะต้มหมูลงไปด้วยค่ะนะคะตอนช่วงที่รอลวกหมี่นะคะนะตอนนี้หมูในกระทะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาขึ้นมานะคะ ในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะ เราต้มหมูลงไปด้วยนะคะแล้ว ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไป นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมัน เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมัน นี่จ้าผงปรุงรสนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็น้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ น้ำตาลนะ เนื้อหมูเยอะหมูเยอะนะฮะ ใส่หมูลงไป จ้า นะคะหอมแล้วหอมแล้วนะฮะ กินกันเลยนะคะ ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไป นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะจ้า แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ หอมหอมหอม เอาเส้นหมี่นะคะออกมาจากกระทะนะหลังจากที่เขานิ่มแล้วนะคะนี่ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะนี่จ้ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันในถ้วยเลยนะคะ ต้นหอมจ้าต้นหอมโรยลงไป นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะเอาเส้นหมี่นะออกมาจากกระทะนะหลังจากที่เขานิ่มแล้วนะคะนี่ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะนี่จ้ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันในถ้วยเลยนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมัน3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้ ในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะ เราต้มหมูลงไปด้วยนะคะ3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้ ในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะ เราต้มหมูลงไปด้วยนะคะเรา ขึ้นมาเลย อุปกรณ์ตักของเรานะคะ ใส่หมูลงไป นะคะหอมแล้วหอมแล้วนะคะ เส้นหมี่นี้ก็จะมีถั่วงอกอยู่ในนะเพื่อนๆนะคะใส่ถั่วงอกลงไปด้วย จ้านะ3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้ใส่หน้าตา น่ารับประทานไหมคะ นะคะ ขึ้นมาเลย อุปกรณ์ตักของเรานะฮะ ใส่หมูลงไป นะคะประมาณ10 นาทีได้แล้วแล้วก็ถั่วงอกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะใส่กระทะนะคะจุ่มลงไปเลยนะคะเราจะเครื่องปรุงของเรานะคะ นี่จ้าน้ำมันกินกันเลยนะคะ ในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะ เราต้มหมูลงไปด้วยนะคะ3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้นะคะหอมแล้วหอมแล้วนะคะ กินกันเลยนะคะ เส้นหมี่นี่ก็จะมีถั่วงอกอยู่ในนะเพื่อนๆนะคะใส่ถั่วงอกลงไปด้วย จ้านะ ในกระทะนะคะในกระทะนะคะนี่นะคะ เราต้มหมูลงไปด้วยนะคะแล้วประมาณ10 นาทีได้แล้วแล้วก็ถั่วงอกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะใส่กระทะนะคะจุ่มลงไปเลยนะคะเราจะนะคะหอมแล้วหอมแล้วนะคะ เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่คลุกใส่หมูนะคะอันนี้ก็ทานได้แล้วอร่อยสุดๆจ้า เดี๋ยวเราไปทดลองชิมนะคะหอมแล้วหอมแล้วนะคะ จ้าผงปรุงรสนิดหน่อยนะฮะแล้วก็น้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ น้ำตาลนะฮะ แล้วก็มีผักอีกนิดหน่อยเพิ่มสีสันนะคะน้ำมันพืชกับน้ำมันหอยนะคะเอาไปคลุกรวมกันนะ แล้วนี่ก็จะเป็นนะ จ้ามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ จ้ามื้อนี้มื้อกลางวันนะคะแบบนี้ก็ทำนะคะเส้นหมี่นะคะหมี่ขาวแห้งเนี่ยทำแบบง่ายๆค่ะนะคะใช้เวลาคลิป จ้ามื้อนี้มื้อกลางวันนะคะแบบนี้ก็ทำนะคะเส้นหมี่นะคะหมี่ขาวแห้งเนี่ยทำแบบง่ายๆค่ะนะคะใช้เวลาคลิป จ้าผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ น้ำตาลนะ ขึ้นมาเลย อุปกรณ์ตักของเรานะฮะ ใส่หมูลงไป นะคะหอมแล้วหอมแล้วนะฮะ ปรุงเลยนะคะปรุงเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะ เติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย นะคะน้ำมันพืชกับน้ำมันหอยนะคะเอาไปคลุกรวมกันนะ แล้วนี่ก็จะเป็น นะเอาเส้นหมี่นะออกมาจากกระทะนะหลังจากที่เขานิ่มแล้วนะคะนี่ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะนี่จ้ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันในถ้วยเลยนะคะ3 นาทีเหมือนกันนะคะค่ะนี่ในกระชอนนะคะในกระชอนที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะนะคะแช่น้ำเอาไว้ จ้าผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำตาลเนาะความหวานใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ น้ำตาลนะกินกันเลยนะคะ น้ำมันพืชกับน้ำมันหอยนะคะเอาไปคลุกรวมกันนะ แล้วนี่ก็จะเป็นนะ จ้ามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะต้มหมูลงไปด้วยค่ะนะตอนช่วงที่รอลวกหมี่นะคะ